สวัสดีค่ะ ช่องหนูดาเป็นลูกสาวกบ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องคู่กรรม กับคู่เวร คู่กรรม คือคู่ที่เคย ทำกรรม ร่วมกันมา หรือคู่ที่ร่วมกัน สร้าง กรรม ด้วยกัน ยินดี เห็นดีเห็นงามในการสร้างกรรมหรือผิดศีล ทั้ง5ข้อ อันนี้ร่วมกันยินดี เห็นพ้อง มีความชื่นชมยินดีเห็นด้วยแล้วก็ร่วมมือในการกระทำกรรม ให้บรรลุผล คู่เวร หมายถึงคู่ที่เคยอยู่ร่วมกันมาแล้วสร้างกรรมระหว่างกัน เกิดการ จองเวรอาฆาตจองเวรอันนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายเดี๋ยวเราไปอธิบายเรื่องคู่กรรมก่อน คู่กรรม คู่ครองได้ร่วมสร้าง กรรมด้วยกันอย่างเช่นเห็นดีเห็นงามเห็นพ้องต้องกันช่วยเหลือเกื้อกูลในการสร้างกรรมอย่างเช่นยกตัวอย่างปาณาติบาตในการทำให้ ชีวิต ของผู้อื่นเกิดความทุกข์ทรมานหรือสูญเสียซึ่งชีวิต เกิดความทุกข์ทรมานกักขังหน่วงเหนี่ยว อะไรก็ว่ากันไป คือทำให้สิ่งมีชีวิตมันเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจหรือเสียชีวิต การนี้เกิดมา ก็จะมาคู่กันอีก เพื่อ จะมา รับกรรม เพื่อจะมา รับกรรมสิ่งที่ตัวเองร่วมกันทำมาแบกรับมาฝ่าฟันรับผลกันอย่างเช่นถ้าหากเคยขังสัตว์หรือขังคนหรือผ้าเอาไปกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ คู่เนี้ย เขาก็จะโดนกระทำอย่างเช่นถูกไปติดคุกติดตารางมีเหตุจูงใจ ให้ ไปทำ ผิดกฎหมายทำให้เกิด ต้องเข้าคุกเข้าตารางหรือถูกจับถูกขัง ถ้า ขังเยอะขังนานทรมานนาน ก็ขังนาน มีแรงโน้มถ่วงเกิดจากการกระทำของตัวเอง ให้เหนี่ยวนำให้ไปทำผิดทำจนให้นำให้ไปสู่เกิดการกักขัง เกิดการกักขัง เกิดการกักขังหน่วงเหนี่ยว หรือ ถ้าเกิดทำให้เสียชีวิต คู่นั้น จะเกิดทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือถูกลุกหลง ถูก ให้ทำให้เสียชีวิต ถ้า คู่ของตนเห็นดีเห็นงาม เห็นดีเห็นงามก็อาจถึงขั้นเสียชีวิตด้วยกันแต่ถ้าเห็นไม่เห็นด้วยแต่ตกกระไดพลอยโจรจะต้อง เพราะว่าอาจจะโดนเนี่ยก็อาจจะถูกลูกหลงอาจจะนอนอยู่โรงพยาบาลอาจจะถูกยิงทั้งคู่แล้วอาจจะมีคนหนึ่งรอด แต่ก็ต้องไปใช้กรรมอาจจะใช้ในการฟื้นฟูหรือสูญเสียทรัพย์ หากไม่มีบุญที่จะมาค้ำไว้พอก็จะต้องเสียชีวิต ไปตามกันตามสิ่งที่เขามาตามให้เราใช้กรรม หรือคู่ไหนที่เห็นดีเห็นงามในการทำผิดศีลข้อกาเม นะคะ คู่นั้น ก็จะได้รับความเดือดร้อนจากข้อกาเม หรือเห็นดีเห็นงาม ให้ สมมุติไปทำถึงข้อที่หนึ่งเอาลูกคนอื่นเขาไปขาย สองสามีภรรยาตั้งตนเป็นแมงดาเป็นแม่เล้า เอาลูกของคนอื่นไปขายกักขังหน่วงเหนี่ยวนะคะ แล้วเอาไปขาย เพื่อตอบสนองกาม เกิดมาในชาตินี้ สามีภรรยาสามีก็จะมากลายมาเป็นแมงดาภรรยาก็จะกลายมาเป็น ผู้ถูกขายก็จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนี้แต่ไม่หย่าไม่เลิกไม่นั่นกันนะแต่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งถือว่าทุกข์ทรมานมากเลย ก็จะกักขังภรรยาก็ไม่ไปเห็น อยู่ด้วยความรักความทุกข์ไม่เป็นไรยอมเจ็บ จนกว่านะคะจนกว่าจะหมดกรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรจะพอใจ ใช้ถึงที่สุดแต่อย่าลืมว่า กรรมเนี่ยคุณทำในอดีตพอมาภพเนี้ยคุณต้องใช้เป็น2เท่า อย่าลืมว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณค้างไว้นานเนี่ยอัตราดอกเบี้ยหรืออัตราความเพิ่มพูนของแรงกรรมนี้จะสูงขึ้น ฉะนั้น ต้องระมัดระวังกรรมทุกชนิดแล้วกรรมนี้จะจัดสรรให้คนที่เหมือนกันคล้ายกันมาเรียงกันใกล้ๆกันเพื่อให้เกิดการหักล้างหรือเกิดการชำระ นะคะไม่ยากเลยเรื่องของกรรมเนี่ยแต่ก่อนไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เริ่มเข้าใจ อันนี้ก็ยกตัวอย่างง่ายๆเลย3ข้อ ปานาบ้างลักทรัพย์มั่งกาเมมั่ง ง่ายๆเลย จะต้องมารับกรรมวนเวียนมาคู่กันเพื่อมารับกรรม บางทีรับกรรมเสร็จแล้วก็จะไปเจอคู่บุญหรือคู่กรรมใหม่ที่รออยู่ อันนั้นเป็นเรื่องของการกระทำระหว่าง ถ้าเจอหลายๆเนี่ยก็เป็นมหากรรมทันทีนะคะ ถ้าเจอหลายๆรอบแล้วเหมือนเขาประมาณว่าผีซ้ำด้ามพลอยชั่ว7ทีดี7หนแสดงว่ามหากรรมบางคนก็อธิษฐานขอเกิด มาเพื่อใช้กรรมให้เสร็จ ครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้อง ไปรับทุกข์ อีกในอนาคตนะคะก็มี มาดูคู่เวรคราวนี้ คู่เวรหมายถึงคู่ที่ครองคู่กัน แล้ว สร้างกรรมระหว่างกัน แล้วสร้างกรรมระหว่างกัน จนเกิดเป็นความ เครียดแค้นอาฆาตผูกจองเวรของคู่กัน อย่างเช่น ฉันจะไม่ยอมให้คุณมีความสุข เธอกับฉันจะต้องตายกันไปข้างหนึ่งเราถึงจะ เลิกกันได้ อันนี้คือคู่เวรละคู่เวรละไม่ใช่คู่กรรมละอันนี้คือคู่เวร เป็นคู่ที่กระทำต่อกันมาอย่างเช่น ยกตัวอย่าง ง่ายๆเลย เหตุการณ์เมื่อย้อนกลับไป ใน ไม่ทราบว่านานเท่าไหร่ แต่อันนี้คือมันย้อนกลับไปให้เห็น มีคู่ รักคู่ สามีภรรยา เขาแต่งงานกัน แล้ว วันหนึ่ง สามีไม่รู้นึกอะไร ออกบวช ก็คือออกบวชเป็นเนกขมะอันนี้นิทานนะคะฟังเป็นนิทานหน่อย ออกบวช คล้ายๆบวชเป็นไม่ใช่ฤาษีแต่เป็นนุ่งขาวห่มขาวหรือเป็นเนกขมะ ก็ได้ ภรรยาก็ร้องไห้ ไปเฝ้าอยู่ที่ ตรงที่เขานั่งทุกวันตรงที่เขานั่งสมาธิ ซึ่งสามีก็บอกว่าการไปบวชครั้งนี้คือมันจะทำให้เราเนี่ย เจอกันในอนาคตแล้วจะทำให้เราเนี่ยทั้งคู่ ได้เจอ บุญอันที่แท้จริงคือเขาไม่เข้าใจว่าบุญที่แท้จริงหมายว่าได้คือชีวิตของเราสองคนจะต้องราบรื่นก็คือจะต้องสละแล้วก็มาบวช ก่อนแต่ภรรยาไม่เห็นดีไงอยากจะให้สามีกลับไปใช้ชีวิตอยู่ตามเดิม ซึ่งจริงๆมันต้องอนุโมทนา ก็ไม่ได้ สามีก็ไม่ได้เอ่ยอะไรรู้แต่ว่าบุญเนี้ยก็จะให้ภรรยาด้วยไม่ว่าจะอยู่ในภพชาติไหนเขาก็จะแบ่ง ให้ภรรยาคือดูแล คือจะรักจะดูแลไม่ได้ไปมีคนใหม่ ก็แค่ไปบวช แล้ว วนเวียนย้อนต่อกันมา ย้อนต่อกันมา ต่อมาอีกชาติหนึ่ง สองสามีภรรยานี่ได้เกิดมาเป็น เพื่อนกัน ได้เกิดมาเป็นเพื่อนกัน ไม่ใช่เพื่อนเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แล้ว ผู้ที่เป็นภรรยาได้แต่งงาน กับผู้ที่มีอำนาจวาสนา เผอิญผู้ที่เป็นสามีก็เกิดเป็นหญิงเหมือนกัน แต่เป็น ใบ้ และ คล้ายๆปัญญาอ่อนแต่ไม่ได้ปัญญาอ่อน คือรู้สติทุกอย่างแต่จะพูดไม่ได้ รู้สติทุกอย่าง แต่จะพูดไม่ได้ เป็นสาเหตุให้ ผู้ที่เป็นภรรยา ยังมีความรักใคร่อะไรคือ อาจจะมีความต้องการ ชาติที่แล้วว่าเกิดชาติไหนก็ขอให้เรา ได้คู่กันได้อยู่ด้วยกัน คราวนี้ได้อยู่ด้วยกันจริงๆแต่ว่าในรูปแบบที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นพี่น้อง ลูกพี่ลูกน้อง ซึ่ง พ่อแม่ของคนที่เป็นใบ้ตายหมด ก็ เขาก็บอกถ้าจะแต่งก็ต้องแต่ง ผู้หญิงคนที่เป็นใบ้ด้วยผู้ชายคนนั้นก็ตกลง ทำเพื่อสมบัติและสมบัติก็คืนกลับไปหา ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยแต่จริงๆด้วยความรักมันจะเป็นต้องเลี้ยงกัน ก็วนเวียนกลับมาอีก ภพใหม่ ซึ่ง ภพใหม่ เป็นการจองเวรนะคะเป็นการจองเวร คู่ ภรรยาสามีนั้นก็กลับมาคบกันอีก กลับมาคบกัน แต่ อยู่ได้ด้วยกันไม่นาน ก็มีเหตุ นะก็มีเหตุให้ผู้ที่เป็นภรรยา เกิดความ ไปคบผู้อื่น โดยที่ไม่มีสาเหตุ ไม่มีสักอย่างไม่มีสาเหตุแต่ก็ได้แต่โทษว่า ผู้ที่เป็นสามีนี่ ไม่ดี อะไรก็ไม่ดี คือถ้าจะพูดว่าเขาชอบสิ่งใหม่หรือรักสิ่งใหม่หรืออยากจะมีสิ่งอย่างนั้นก็ไม่แต่มันไม่มีเหตุเพราะก็คบกันอยู่ดีๆมันไม่น่าจะเกิด มันวนเวียนมา พอ พอย้อนกลับไปดู เหตุ ถึงได้รู้ว่าโอ้ในอดีตเนี่ย คนที่ถูกทิ้งเนี่ยเขาเคยไปทำเพราะเขาไปแล้วไม่พูดอะไร แล้วเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองผิด คนที่เลิกกันไป อันนี้คือยกตัวอย่าง ว่า เขารอเวลาเขาได้เวลา เขาก็จะทิ้งแบบไปไม่มีสาเหตุเลยนะคู่เวรอันนี้ยกตัวอย่างอันนี้เป็นเรื่องที่ยกตัวอย่างแล้วก็ เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของคนสองคน แต่เมื่อเข้าใจแล้ว ตอนที่ เขาสองคนไม่เข้าใจก็จะเกิดความโกรธความเกลียดกันแต่เมื่อย้อนกลับไปเห็นแล้วถึงได้รู้ว่าอ๋อ คนที่เป็นสามีเคยกระทำเขาก่อน เคยกระทำโดยที่ไม่พูดไม่จาว่าทำไมมันอธิบายไม่ได้บางทีเนี่ยอยู่ในช่วงที่เขาปวดเขาก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากเขาก็ปวดไปแหละแต่เขาก็ไม่ได้แบบคือกลับมาก็มาครองคู่กันปรารถนาดีต่อกัน รักกันปรารถนาดีต่อกันถึงแม้จะไม่ได้คู่กันก็ยังมีความปรารถนาดีต่อกันแต่ก็อาจจะเฉยๆกลับไปเป็นมิติของเพื่อนของคนรู้จัก นั่นคือมันหมดเวรต่อกันอันนี้ยกตัวอย่าง ถ้าเราสร้างอะไรที่มัน ซ้ำซ้อนบางคนเปลี่ยนคู่เปลี่ยนไปเปลี่ยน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 ไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นมหกรรม แต่ถ้าเมื่อไหร่เรารู้เราก็ต้องหยุดแล้วก็ให้อภัยแล้วก็อโหสิกับสิ่งสิ่งนั้น คือถ้ารู้ตัวว่าท่านถูกเป็นเวรเป็นกรรมหรือเป็นเวรหรือเป็นกรรมท่านต้องให้อภัยฝึกสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ให้อภัยกับคู่ของเราถ้าหากนั่นก็ขอให้ชดใช้กันไป แล้วก็ให้ต่างคนต่างไปไปดีไปเจอคู่ครองของตนในส่วนที่ตรงนั้นอันนี้คือแยกให้เห็นว่าคู่เวร ก็คือเกิดจากคู่อาฆาต ที่จะตามจองล้างจองผลาญกันมาเหมือนกับละครหลายๆเรื่องเหมือนกันเลยก็ทำมาจากเรื่องจริงทั้งนั้นคู่กรรมก็คือคู่ที่สร้างกรรมมาด้วยกันก็ต้องมาครองคู่กันเพื่อรับกรรมในสิ่งที่ตนทำค่ะค่ะสวัสดีค่ะในช่องหนูดาลูกสาวกบก็จบลงแล้วกราบลาท่านผู้ฟังทุกคนค่ะ